ถึงที่พักแล้วค่ะ อุทยานเขาแหลมหญ้า แต่เจอป้ายนี้ก็หลอนละ เพิ่งหนีลิงมาจากเขาใหญ่ เจอลิงที่นี่ต่อ แต่วิวสวยนะคะ บอกลิงอาจจะไม่แย่งอาหาร ปิดประตูเลย นี่บ้านพักเราค่ะ เขาแหลมหญ้า บรรยากาศสวยนะคะ นี่ป้ายค่ะ ไหนดูคนหล่อคนสวยดิเนี่ย
ยูทูบเบอร์
ไหนคนหล่อ
หนูเจอลิงด้วยนะเดี๋ยวหนูเอา
ไหนคนสวย จากห้องพักนะคะ ออกไปวิวด้านนอก อันนี้เข้ามาด้านใน มีทีวีให้ด้วยค่ะ ทีวีตู้เย็นโต๊ะทานอาหาร ห้องนอนมีคนไปนอนแล้วค่ะ
ลิงนอน
นอนแล้วก็ห้องไหนแทนเปิดดิ ห้องน้ำ นี่ห้องน้ำ ลิงบุกแล้ว ลิงบุกนาดานาดาอยู่ไหน
ฝั่งนู้นกำลังวิ่งมา มาได้อยู่ข้างหน้าบ้านเหมือนกัน
เอ้า ไอ้นี่มันเดินอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่อาศัย
แล้วลิงก็ไม่กลัว
พี่ม่อนน่ากลัวกว่าลิงเหรอ
<laughs> เปิดแทนแทนเปิด เออเนี่ยลิงชุมเลยค่ะ ไว้ตรงนี้เจอ
พี่ม่อนปานตายแล้ว
หา หาเหาหาเห็บให้กันอยู่ ที่กลางเต็นท์ปลากลางสองเต็นท์เลยเหรอ ไปกลางเต็นท์ข้างล่าง เอาเต็นท์ไปกลางสองอัน จุดกลางเต็นท์ค่ะ ทางขึ้นลงก็จะชันหน่อย นี่ห้องพักเราอยู่นี่นะคะ สินสมุทร สินสมุทรสองหลังค่ะ เนี่ยทางเดินลงก็จะชันหน่อยเป็นบันไดลงไปเรื่อยๆ เดี๋ยวไปลงเช้าๆดีกว่า มาถึงเย็นแล้ว จุดกลางเต็นท์ค่ะ ตอนนี้ลูกชายกำลังกางเต็นท์ข้างล่างนะคะ ใกล้ทะเลเลย มี มีคนยังกางเต็นท์ถือเต็นท์มากางเหมือนกันนะเนี่ย มีเพื่อนละบอกให้ระมัดระวังนะคะ มีลิงค่ะ น้องดานั่งดูลิงเหรอ <laughs> น้องดาไม่เข้าข้างในค่ะ ดูลิง ลิงมันเชื่องหรือเปล่าเนี่ย เขาแหลมหญ้านะคะ อยู่ที่ระยอง โอ้ ขึ้นลม มีนิดหน่อยค่ะ มีที่นั่งทานอาหารนะ เขาบอกข้างล่างมีเซเว่นนะคะ มีร้านค้า ห้องพักก็ร่มรื่นค่ะ เราอยู่บริเวณนี้สองโขสองหลังเนี่ย หลังละสองคน